นำพี่น้องท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของบริบทชุมชนกับรายการเบิ่งอีสาน คลิปบ้านๆที่หยิบยกเอาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น ในขงเขตอีสานเฮา มาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟัง หลายๆคลิปที่ได้นำเสนอไปแล้วในก่อนหน้านั้น ก็เป็นเรื่องราวความเป็นมาของระดับอำเภอแล้วก็จังหวัด ในช่วงหลังๆมานี่ก็สิเป็นเรื่องราวของ หมู่บ้านระดับตำบล ที่มีการพัฒนาขึ้น เป็นชุมชนเศรษฐกิจหรือว่าเป็นชุมชนตลาด คลิปนี้เป็นเรื่องเล่าของพี่น้องชาวบ้านโพนยางคำ ตำบลโนนหอม อำเภอเมือง สกลนครครับ ซึ่งอยู่ห่างจากโต เมืองสกลนครประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร อาณาเขตด้านทิศเหนือกะจดกับเขตบ้านหนองแดง ตำบลเหล่าปอแดง ด้านทิศใต้จดกับเขตบ้านคำผักแพ้ว บ้านโพนนาไก่ ตำบลโนนหอม ด้านทิศตะวันออกจดกับบ้านไผ่ล้อม บ้านโนนหอม ตำบลโนนหอมนำกันครับ ฝั่งด้านทิศตะวันตกจดกับเขตบ้านดอนหมู บ้านโพนงาม ตำบลงิ้วดอน จากประวัติความเป็นมาของบ้านโพนยางคำ ซึ่งคุณวิจักร อัศวาวุธ เพิ่นได้เรียบเรียงจากบันทึกของ อาจารย์โสภา พจน์โสภาพงศ์ ซึ่งเป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้าน โพนยางคำ เพิ่นว่าบ้านโพนยางคำก่อตั้งขึ้นเมื่อใดกะบ่ได้ปรากฏหลักฐาน เอกสารอ้างอิงที่ชัดเจน แต่พอสิประมาณอายุได้ ในราว หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีผ่านมาแล้ว โดยการเทียบเคียงกับการตั้งวัดโพนยางคำ ซึ่งก่อตั้งในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบ กลุ่มที่เป็นผู้มาตั้งหมู่บ้านโพนยางคำนี่เพิ่นว่ามีอยู่สองกลุ่มนำกันครับ กลุ่มแรกอพยพมาจากทางเมืองผู้ว่านากระแดง ซึ่งอยู่ทางฝากฝั่งของประเทศลาวพุ่นล่ะครับ เพิ่นได้เข้ามาตั้งบ้านอยู่แถวห้วยปลาใหญ่บ้านโพนนาไก่ตำบลโนนหอม ซึ่งเป็นเผ่าผู้ไทย หลังจากนั้นก็ได้แยกตัวออกมาหาหม่องตั้งหมู่บ้านใหม่ ก็ได้มาอยู่แถวบริเวณใจกลางหมู่บ้านทางด้านทิศตะวันออกของวัดในปัจจุบัน เพิ่นได้พากันเอิ้นหมู่บ้านว่าบ้านโพนขี้แฮ้งในตอนยุคนั้นสมัยนั้น ซึ่งในบริเวณที่ตั้งหมู่บ้านมีต้นยางใหญ่ขึ้นอยู่ทางด้านทิศใต้ของหมู่บ้าน เป็นที่อยู่ของแฮ้งเป็นจำนวนมาก ต้นยางต้นนี้ชาวบ้านก็เลยพากันเอิ้นว่าต้นยางขี้แฮ้ง ในกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็สิเป็นต้นสกุลของตระกูลลอยพิลา โคตรบรม ขันเพียแก้ว แล้วก็ไผ่จันทร์ ส่วนกลุ่มที่สองเพิ่นอพยพมาจากทางบ้านดอนหมู ตำบลงิ้วดอน อันนี้เป็นผู้ไทยเผ่ากะเลิง มาตั้งบ้านเฮือนอยู่ทางด้านทิศเหนือของโตหมู่บ้าน ห่างจากหมู่บ้านในปัจจุบันประมาณห้าร้อยเมตร กลุ่มนี้เพิ่นได้ตั้งชื่อบ้านที่เพิ่นได้มาอยู่มาสร้างในตอนนั้นว่าบ้านอุ่มไผ่ แต่ตอนนี้คือสิเป็นบ้านฮ้างแหละครับ ในบริเวณที่เพิ่นไปตั้งบ้านสร้างเมือง ก็เป็นบริเวณที่มีต้นไผ่ขึ้นจำนวนมาก ก็จึงเป็นที่ไปที่มาของชื่อหมู่บ้านในยุคนั้นสมัยนั้น บุคคลในกลุ่มนี้เพิ่นว่าเป็นต้นตระกูลหานจำปาในปัจจุบันนี้ ต่อมาบ้านอุ่มไผ่ได้ร่วมกันกับบ้านโพนขี้แฮ้ง เนื่องจากว่าหม่องอยู่หม่องเซาหม่องตั้งถิ่นฐานของบ้านอุ่มไผ่เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับความเป็นอยู่ในช่วงฤดูฝน ก็คือสิเป็นพื้นที่ที่ต่ำแล้วก็น้ำหาบน้ำซึมนั่นแหละครับ อีกอย่างหนึ่งก็บ่สามารถที่สิขยายหมู่บ้านได้ เพิ่นก็จังได้พากันอพยพมาร่วมกันกับพี่น้องชาวบ้านโพนขี้แฮ้งในยุคนั้น ต่อมาบ้านโพนขี้แฮ้งมีประชากรมากขึ้นครัวเรือนกะได้แตกขยายขึ้น จนเกิดเป็นหมู่บ้านโดยสมบูรณ์ ซึ่งในตอนนั้นก็มีนายบุตรดีลอยพิลาเป็นผู้ใหญ่บ้าน จากนั้นก็ได้มีการปรึกษาหารือ กันว่าสิเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านใหม่ เพิ่นก็จังได้นำเอาคำ ที่มีอยู่ในชื่อหมู่บ้านเก่าคือโพนขี้แฮ้ง กับคำว่าต้นขี้ย่างแห้ง ออกมาผสมกันเป็นชื่อหมู่บ้าน ก็ได้ชื่อหมู่บ้านว่า โพนยางคำมาจนถึงปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงชื่อในระยะแรก พอผู้ใหญ่บุตรดี ลอยพิลา เพิ่นกะได้ตกลงกันกับชาวบ้านว่าถ้ามีบุคคลใดก็ตามมาเอิ้นชื่อหมู่บ้านของตนเป็นชื่อเก่าอยู่ เพิ่นสิบ่ต้อนรับขับสู่จนกระทั่งบ่ให้กินน้ำกินข้าว การกระทำนี่ก็ มีความมุ่งหมายเพื่อที่สิให้เกิดการเอิ้นชื่อหมู่บ้านใหม่นี่ กันได้ติดปากอย่างรวดเร็ว ที่จริงแล้วก็บ่มีเจตนาเป็นอย่างอื่น จากนั้นต่อมาประมาณอีกห้าปี ราษฎรในหมู่บ้านก็เกิดเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดเพศภัยเฮ็ดให้เสียชีวิตหลายคนในระยะ บ่กี่ปี พอผู้ใหญ่บุตรดีร้อยพิลาเพิ่นก็จังได้ประชุมปรึกษาหารือกับชาวบ้านแล้วก็ได้มีมติเห็นพ้องต้องกันว่า ควรที่สิจัดตั้ง มเหสักหลักบ้านขึ้นเป็นสองกลุ่ม มเหสักกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มกะเลิงให้ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออก แถวแถวต้นไฮใหญ่ซึ่งมีเนื้อที่อยู่ประมาณสิบสามไร่เดิมเป็นสถานีตำรวจภูธรโนนหอมปัจจุบันนี่ บ่มีแล้วว่าซั่น มเหสักหลักที่สองคือกลุ่มของผู้ไทย เอิ้นกันว่าคู่สร้างเผือก ที่ตั้งมเหสักอยู่คู่ช้างเผือกนี่กะมีที่ประมาณห้าสิบเจ็ดไร่ปัจจุบันก็คือบริเวณโรงเรียนสกลทวาปี บ้านโพนยางคำปัจจุบันกะเป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายรักสงบ บ้านโพนยางคำประกอบไปด้วยชนเผ่าหลายชนเผ่ามาร่วมกัน ตามที่ได้เว้าได้กล่าวแล้วนั่นล่ะครับ ก็ได้แก่เผ่าผู้ไทยซึ่งเป็นเผ่าดั้งเดิม นอกจากนั้นก็มีเผ่ากะเลิงมีลาวมีญ้อแล้วก็ถิ่นอื่นๆที่มามีครอบครัวตั้งหลักปักฐาน ภาษาเว้าภาษาจาสำเนียงก็สิเป็นสำเนียงผู้ไทย ลาวแน่กะเลิงแน่ แล้วก็มีญ้อผสมผสานปะปนกันไป เรียกว่า มีความหลากหลายในวัฒนธรรมในท้องถิ่นล่ะ บ้านโพนยางคำมีผู้ใหญ่บ้าน ปกครองหมู่บ้านมานำกัน อยู่หลายคนครับ คนแรกกะ ที่ได้เว้าไปแล้วนั่นล่ะครับก็คือพ่อผู้ใหญ่บุตรดีร้อยพิรา คนที่สองก็คือพ่อผู้ใหญ่ไทยไผ่จันทร์ คนที่สามก็คือพ่อผู้ใหญ่ปู่ ขันเพียแก้ว ผู้ที่สี่พ่อผู้ใหญ่ยอดเสนสิทธิ์ผู้ที่ห้าพ่อผู้ใหญ่กูไผ่จันทร์ ผู้ที่หก พ่อผู้ใหญ่ตันหานจำปา ผู้ที่เจ็ดพ่อผู้ใหญ่ผัดหน่อยคำย่างผู้ที่แปดพ่อผู้ใหญ่ช่วยไผ่จันทร์ ผู้ที่เก้าพ่อผู้ใหญ่ตันหานจำปา ผู้ที่สิบพ่อผู้ใหญ่ผินหานจำปา ผู้ที่สิบเอ็ดพ่อผู้ใหญ่สำรวจโกะเข้า ผู้ที่สิบสองพ่อผู้ใหญ่เติมศักดิ์ชัยบุญ นอกจากนี้บ้านโพนยางคำก็ยังเป็นจุดกำเนิดเนื้องัวรสแซ่บรสเด็ดตามที่พี่น้องคุ้นหูคุ้นตาคุ้นปากคุ้นลิ้นกันดีนั่นแหละครับ คือโขขุนโพนยางคำ เป็น เนื้องัวคุณภาพสูง ลูกผสมไทยฝรั่งเศส ซึ่งในพื้นที่เพิ่นก็ได้มีการพัฒนาจัดตั้งเป็นสหกรณ์โพนยางคำขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมา ปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างมากทั้งพี่น้องชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศแม้ว่าสิมีราคาสูงกว่า เนื้องัวปกติก็ตาม โขขุนโพนยางคำมีที่มาจากการนำลูกงัวไทยผสมกับงัวพันธุ์ฝรั่งเศสเมื่อผสมเทียมกันแล้วก็สิได้โคพันธุ์เนื้ออย่างดีมีคุณภาพ กิโลกรัมหนึ่งตกไปพุ่นละครับ หนึ่งพันห้าสิบบาท ครับได้นำเรื่องเล่าของบ้านโพนยางคำมาบอกมาเล่า สู่พี่สู่น้องฟังแล้วก็สิได้ อำลาพาจากละครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ